สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว SummonersWarChronicles ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง monster 3 ดาวนะครับผมที่น่าปั้นนะครับ หรือแบบถ้าเรามีตัวของ monster ซ้ำนะครับ เราสามารถที่จะกินให้ skill มันเต็มก่อนได้นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเริ่มต้นที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับผมก็คือตัวของน้อง fairy ไฟนะผมขอเรียกว่า fairy ไฟแล้วกันเนาะ เป็น monster ที่หลายคนก็ <coughs> ผ่านช่วงแรกมาแล้วก็น่าจะได้ปั้นกันทุกคนเนาะ fairy ไฟนะครับผมหลักๆการใช้งานของน้องเนี่ยมันใช้งานง่ายด้วย คือมันสามารถที่จะเปลี่ยนจากตัวของ buff ฟ้าเนี่ยของ buff ดาบเนี่ยเป็น buff หักดาบได้ สมมติว่าฝั่งตรงข้ามนะครับผมมี buff ดาบปั๊บเนี่ยถ้าใช้น้องเนี่ยน้องก็สามารถที่จะเปลี่ยน buff ดาบนั้นนะเป็น buff หักดาบได้นั่นเองคือเก่งมากนะครับผมแล้วก็ cooldown ถือว่าเร็วด้วยนะครับหลักๆตัวนี้จะใช้เป็นใน phase ของการ ตีหมู่ทำ damage หมู่อะไรแบบนี้เป็นต้นในช่วงแรกๆเนี่ยเก่งมากนะครับผมตัวนี้เก่งนะครับผมหักดาบได้ลบ buff หักดาบได้สำคัญมากๆเลยนะครับผมประมาณนี้เนาะอันนี้ผมอาจจะไปไวนิดนึงนะเพื่อนๆเพราะเป็นคลิปสรุปเนาะก็ ขออภัยนะครับผมถ้าข้อมูลมันแบบไม่ครบถ้วนมากนักนะครับต่อมานะครับผมก็คือตัวของแฟรงเกนสไตล์นะครับผมธาตุไฟนะครับตัวนี้เก่งมากนะครับเก่งแบบเก่งเวอร์ๆเลยนะครับผมเก่งตรงที่ skill 2ครับเพื่อนๆ skill ที่2นะครับผมก็คือจะเป็นการกระโดดสูงนะครับแล้วก็จะเป็นการทุบพื้นอย่างรุนแรงนะครับผมเพื่อทำ damage ตามสัดส่วน def นะครับไอตัวนี้คือยิ่ง def เยอะยิ่งทำ damage ได้แรงนั่นเองนะครับผมใส่ศัตรูรอบๆนะครับอันนี้เป็นการโจมตีหมู่นะครับผมตีหมู่ ตี damage ด้วย def นะครับแล้วก็ทำให้ตัวมีโอกาส stun ด้วยนะครับผมหรือเป็นโอกาสมึนงงนั่นแหละนะครับผม stun เนี่ยนานถึง 3.5 วินาทีนะครับแล้วก็โอกาส stun เนี่ยนานมาก 70% skill 2 ดีมากนะตีหมู่ stun นะครับผมแล้วก็ทำ damage ตาม def ครับเพื่อนๆคือดีมากตัวนี้เก่งมากๆนะผมใครที่แบบ มีน้องก็แนะนำนะครับ skill เต็มก็จะดีมากๆนะครับต่อไปครับผมก็คือ skill ที่3ครับผม skill ที่3เนี่ยจะเป็นการตีทั้งหมด2ครั้งนะเป็นการตีแบบซ้ายขวานะครับผมทำ damage แรงตาม def นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับไอ้ damage เนี่ยมันแรงมากๆนะครับทุกคนคือมันมีโอกาส 60% นะครับผมในการ ignore def หรือเป็นการตีทะลุ def นั่นเองนะครับผมโหแบบเป็นตัวที่เก่งมากคือ 1 ตี 2 ครั้งนะครับผมแล้วก็ตีแรงตาม def พร้อมกับการตีทะลุ def ด้วยนั่นเองครับการตีทะลุ def คืออะไร สมมติว่าเราใส่ def เยอะมากผมใส่ def เอาสักบวกหลังประมาณสัก 2,000 แล้วกันบวกหลัง 2,000 เนี่ยเวลาที่เราตีทะลุ def เนี่ยไอ้บวกหลัง 2,000 เนี่ยแทบจะไม่มีค่าเลยนะเพื่อนๆมันตีเข้าไปแบบสดๆเลยนะผม monster บางตัวที่แบบทำ damage แรงตาม def นี่นั่นเนี่ยตัวเนี้ยปราบเรียบนะครับเก่งมากนะครับผมเก่งมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับผมก็คืออีกตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้จริงๆผมก็มองว่ามันมีแนวโน้มที่จะได้ใช้งานในอนาคต แต่ว่าก็บอกก่อนว่าอันนี้เป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นนะครับเพื่อนๆทำไมถึงว่ามีแนวโน้มในการใช้งานอนาคตเพราะอะไรยังไงบ้างนะครับผมskill ที่ 2 ของ Pixie ไฟนะครับผม skill ที่ 2 ของ Pixie ผมเรียกว่า Pixie นะครับหรือทาทูแล้วกันเนาะก็คือเป็นการตี 2 ครั้งนะครับผมแล้วก็การโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของการแจก buff เผาไหม้เพื่อนๆมีโอกาสในเรื่องการแจก buff เผาไหม้ซึ่งไอ้ buff เผาไหม้เนี่ยถ้าพูดกันง่ายๆคือเป็น buff พิษนั่นแหละนะครับเป็นธีม buff พิษนั่นแหละครับถ้าอีกเกมหนึ่งนะเผาไหม้เนี่ยก็จะเป็นการเหมือนคล้ายๆลดเลือดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมทีนี้ไคลแม็กของมันเนี่ยมันอยู่ที่ skill ที่3เพื่อนๆ skill ที่3เนี่ยก็คือจะเป็นการระเบิดนะครับผมระเบิดพิษนะครับผมฮะ ระเบิดเอฟเฟกต์เผาไหม้บนตัวเป้าหมายนะครับอันนี้จะเป็นการระเบิดเป้าเดี่ยวนะครับผมเป็นการระเบิดเป้าเดี่ยวนะครับอันดับแรกเนี่ยมันทำแบบนี้ก่อนเพื่อนๆก่อนระเบิดเนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูรอบๆนะครับแล้วก็จะเป็นการระเบิด buff เผาไหม้เนี่ยเป็นเป้าเดี่ยว อันนี้คือประมาณว่า เป็นการระเบิด buff พิษนะครับหรือ buff เผาไหม้เนี่ยแค่เป้าเดียวนะครับแล้วก็ปกติเผาไหม้มันก็จะทำเอฟเฟกของมันก็คือประมาณสัก3นาที3วินาทีลดเลือดประมาณนู่นนั่นนี่ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ามีพิกซี่กด skill 3ปั๊บเนี่ยมันจะเป็นการจุดในเรื่องของ buff เผาไหม้ทั้งหมดออกเลยนะครับซึ่งมันจะได้เป็นธีมเขาคล้ายๆกับเป็นธีมพิษนั่นเองครับตัวนี้มีความน่าสนใจ แต่ว่าบอกก่อนว่าตอนนี้อาจจะยังไม่มีการใช้งานประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมีแนวโน้มในอนาคตที่จะได้ใช้นะครับผมที่จะได้เล่นนะครับผมอ่ะแล้วก็เอฟเฟกต์เผาไหม้นะครับผมระเบิดเผาไหม้มีแค่ 2 ตัวในเกมเท่านั้น มีแค่พิกซี่ไฟแล้วก็จะมีตัวของแจ็คออราเคิลหรือฟักทองธาตุไฟนั่นเองครับซึ่งบอกก่อนนะเอฟเฟกต์นี้เป็นเอฟเฟกต์ที่สำคัญมากๆในช่วงแบบเวลาที่เจอบอสแบบเลือดเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วเราไปเกิดเคสของการแบบเอาพิษไปสู้เอาเอฟเฟกต์เผาไหม้ไปสู้เนี่ยจะสำคัญมากเลยนะครับผมตอนนี้มีความน่าสนใจนะครับผมอ่ะต่อมาอีกตัวหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้ครับน้องเฮลฮาวนะครับหรือตัวของมาไนนะครับผมชอบเรียกว่าหมายในนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ build damage ได้ค่อนข้างโอเคมากๆ ตัวของ skill ที่2ครับเพื่อนๆมันเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมด 2 ครั้งไอการโจมตีเนี่ยจะทำ damage ค่อนข้างรุนแรงมากๆ จะเป็นการทำ damage 400 นะครับ 8.8%ของ ATK คือตีทีขี้สะดุ้งเลยนะครับแรงมากนะครับแล้วก็ skill ที่ 3 ครับผมมันจะเป็นการเพิ่มในเรื่องของ buff ดาบแล้วก็ buff cri ให้กับพวกรอบๆนั่นเองครับเป็นตัวที่เก่งมากๆ สามารถสร้าง buff ดาบกับ buff cri ได้ มันจะเล่นเป็นธีมศาสตร์หน่อยเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมและ cooldown ของน้องเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าเร็วเร็วพอใช้ได้เหมือนกันนะเพราะว่า buff cri กับ buff ดาบมันนานถึง 20 วิแล้วที่สำคัญคือตัวของ cooldown มันแค่ 24 เท่านั้น 24 วิเท่านั้นเอง ซึ่งแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วนะครับแล้วก็ใช้ mana เพียงแค่ 4 หน่วยเท่านั้นเอง ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่เลยนะครับผมอันนี้สำหรับเป็นตัวของ ธาตุไฟธาตุไฟหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมที่เห็นว่ามันน่าใช้ แต่ส่วนตัวที่เหลือก็ถามว่าน่าใช้ไหมจริงๆก็ยังมองว่ายังไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่นะครับยังไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่นะครับต่อมาครับเป็นธาตุน้ำกันบ้างครับธาตุน้ำตัวนี้น่าใช้ครับ fairy ตระกูล fairy นี่เก่งทุกตัวนะครับตระกูล fairy fairy ไฟ fairy น้ำ fairy ลมเนี่ยเก่งมากๆนะครับผมอ่ะอย่าง fairy น้ำเนี่ยที่มันเก่งจริงๆอ่ะมันจะเป็นที่ skill 2แล้วก็ skill 3นะครับเพื่อนๆอ่ะ skill ที่2ครับเป็นการฟื้นฟู HP ให้กับพวกเป้าหมายนะครับแล้วก็จะเป็นการปลดในเรื่องของเอฟเฟกต์พิษนะครับก็คือถอด buff พิษออกนะครับหากปลดสำเร็จนะครับผมก็จะได้รับ mana นะครับผมหากปลดสำเร็จนะครับตัวของ summoner ในทีมเนี่ยจะได้รับ mana 2หน่วย คือ mana 2หน่วยเยอะนะเพื่อนๆเยอะมากๆนะครับผมอย่างจินน้ำเองอ่ะเพิ่ม mana แค่หน่วยเดียวเองครับผมอันนี้คือแต่ว่ามีเงื่อนไขเข้ามาแซมนะก็คือถ้าเราถอนในเรื่องของ buff ได้ มันก็จะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับ ได้ mana ถ้าไม่มีถอน buff ก็ไม่ได้ mana นั่นเองนะครับแต่ว่าก็จะเป็นการ heal ปกตินะถึงแม้จะไม่ได้ถอน buff มันก็ยังคงเป็นการ heal ปกตินะครับผมเพื่อนๆแต่เป็นการ heal แค่เป้าเดี่ยวนะครับผมซึ่งการ heal เพื่อนๆมัน heal แรงตาม ATK นะครับผมคือโคตรแรงอ่ะ 1,000 นะครับ 89 ของ ATK นะครับผมฮิวแรงมากโอ้โหเรียกได้ว่าฮิวทีเต็มหลอดนะครับ skill เนี้ยคือฮิวแรงมาก cooldown นานไหมไม่นานครับผม 18 วินาที แล้วก็ใช้ mana แค่ 3 หน่วยเท่านั้นเองนะครับผมต่อมานะครับผม skill ที่ 3 skill ที่ 3 เป็น skill ที่ดีมากๆนะครับผมก็คือเป็นการตีศัตรูเป้าหมายเป้าเดี่ยวนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ทำให้ศัตรูติดสถานะหลับนะครับผม หลับนานถึง 14 วินาทีทุกท่านโคตรเยอะนะครับผมจะตื่นเมื่อถูกโจมตีครบ 5 ครั้ง เอาครบ 5 ฮิตเอาง่ายๆคือเอฟเฟกต์หลับในเกมนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะอันเนี้ยมันมีเงื่อนไขเข้ามาครอบคือ ถ้าในกรณีที่ skill ที่ 3 ของน้องเนี่ยไปหลับศัตรูเสร็จปั๊บนะครับผมแล้วศัตรูเนี่ยจะตื่นได้ก็ต่อเมื่อตีครบ 5 ครั้ง หรือจะ หลับถึง 14 วินาทีอะไรประมาณนั้นหลับถึง 14 วิปั๊บเนี่ยถึงจะตื่นหรือไม่ก็โดนตี 5 ครั้งถึงจะตื่นอะไรประมาณนั้นเป็นต้นเนาะแล้วการหลับเนี่ยเพื่อนๆโอกาสติดแม่ง 90% คือเยอะมากนะครับเยอะจริงๆนะตัวนี้เก่งนะครับเก่งมากๆเลย แต่ว่าการใช้งานของน้องเนี่ยจะหนักไปทางคอนเทนต์ RTA ซะมากกว่านะครับหรือตีคนนั่นแหละนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะโอเค ต่อมาอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าใช้งานได้จริงๆตระกูลกิมก็เป็นตระกูลที่เก่งพอสมควรอยู่นะแต่ว่ากิมไฟเองมันมีตัวแทนเยอะนะครับผมอ่ะ กิมน้ำทำไมผมถึงมองว่าเก่งนะครับผมคือมันจะเป็นการโจมตีศัตรูรอบๆนะครับผมเป็นการตีหมู่นะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะถูกกัด ถูกน้ำแข็งกัดนะครับไอ้น้ำแข็งกัดเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับ freeze หรือการแช่แข็งนั่นเองเพื่อนๆอ่ะนี่นะครับผมลด speed มันน้ำแข็งกัดไม่ใช่เป็นการแช่แข็งเพื่อนเป็นการลด speed แล้วก็ลด attack speed แล้วก็ลดการเดินทางลดการเคลื่อนที่ ประมาณนั้นนะครับผมคือเอาง่ายตีช้าเคลื่อนที่ช้านะครับผมแค่นั้นเลยนะครับผมโอ้ถือว่าไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่เลยนะครับผมดีดีดีนะครับมันอีฟีดจะไม่ค่อยชอบตัวนี้มากๆอีฟีดน้ำจะไม่ค่อยชอบเพราะว่าหนึ่งเลยครับมันโดนในเรื่องของลด attack speed ไปเนาะถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมประมาณนั้น ถือว่าดีถือว่าดีนะครับผม ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมน่าสนใจมากๆแต่ว่าจริงๆมันก็มีตัวแทนเยอะแหละนะครับแต่ว่าถ้าพูดกันถึง monster 3ดาวตัวนี้ก็อยู่ใน top tier ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ ต่อมานะครับผมก็คือจะเป็นการโจมตีศัตรูเป้าหมายนะครับผมหากเป้าหมายถูกสถานะแช่แข็งถูกสถานะกัดน้ำแข็งกัดอยู่นะครับผมจะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับลด speed ลงด้วยนะครับผม มันคล้ายๆกับลด attack speed ลงนะครับผมแล้วก็จะเป็นการลด cooldown skill ของ skill นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆโอ้ดีมากๆนะครับผม ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้นะครับผมโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับผม <coughs> ก็น่าสนใจยอมรับว่าน่าสนใจอยู่นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับตระกูลกิมเนี่ยเป็นตระกูลที่น่าปั้นอยู่แล้วเพื่อนๆตระกูลกิมไม่ว่าจะเป็นไฟน้ำลมเนี่ยแสงมืดเนี่ยคือลือหมดนะครับผมแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับมันก็ใช้งานยากประปรายประปรายนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผม monster อีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับนี่เลยครับผมตัวของกาดูด้าน้ำนะครับกาดูด้าน้ำไม่ต้องพูดเยอะนะเจ็บคอนะ skill ที่2เนี่ยมันจะเป็นการลด cooldown นะครับผมให้กับสมาชิกทุกตัวในทีมยกเว้นตัวเองนะเป็นการลด cooldown เหมือนคล้ายๆกับ skill เราจะวนกลับมาเร็วขึ้น อารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ skill ที่3เนี่ยมันจะเป็นการ heal ให้กับพวกทุกตัวนะครับผมแบบ heal แรงมากไอการ heal เนี่ยมันจะ heal แรงตามค่า max HP สูงสุดของมันนะครับผมยิ่งเลือดมันเยอะมันก็จะยิ่ง heal แรงนั่นเองครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับน้องจะเป็นการถอในเรื่องของเอฟเฟกต์ไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าช็อตเนี่ยก็จะเป็นให้เป็นธีมแบบสายฟ้าเนาะแล้วเวลาใช้สายฟ้าเนี่ยมันก็จะเป็นการลดเลือดของเราไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็ตัวนี้เก่งนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับเก่งอยู่แล้วนะครับตัวนี้เก่งมากๆนะครับผม แล้วที่เหลือ <coughs> มีตัวไหนที่น่าปั้นไหมที่น่าสนใจหรือเปล่าจริงๆอ่ะมันมีตัวหนึ่งที่ผมมองว่ามันมีแนวโน้มที่น่าใช้นะครับผม2ตัวสิแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเก่งมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างแต่รู้สึกว่ามันน่าใช้นะครับก็คือตัวของแฟรงเกนสไตน์ธาตุน้ำครับผมแฟรงเกนสไตน์ธาตุน้ำเนี่ย skill ที่2เนี่ยจะเป็นการยั่วยุนะครับผมเป็นการยั่วยุศัตรูทั้งหมดนะครับในขอบเขตนะครับเป็นเอาง่ายคือเป็นการตีหมู่เนาะแล้วก็ skill เนี้ยใช้เวลาแค่2หน่วยเท่านั้น cooldown เพียง14วิเท่านั้นเองคือ cooldown ไวมากนะครับแล้วยั่วยุเนี่ยนานถึง11วินาทีด้วยกันนะครับเพื่อนๆมีโอกาสติดทั้งหมด82วินาที82%นะครับถือว่าเยอะมากนะถือว่าเยอะมากๆตัวนี้น่าสนใจมากนะครับผมทีนี้ตรง skill ที่2ครับ skill ที่3ครับเพื่อนๆมันจะเป็นการทำเหมือนคล้ายๆกับธาตุไฟนะครับผมก็คือเป็นการ กระโดดสูงทุบพื้นแล้วก็ทำ damage นะครับผมการทำ damage เนี่ยจะทำ damage แรงตามค่า def นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือมีโอกาสที่ทำให้ศัตรูติดสถานะ stun ด้วยถือว่าเป็น skill แบบเอาง่ายคือ skill ที่2ของแฟรงค์ธาตุไฟเลยนะครับผมถือว่าใช้งานได้แต่ว่าข้อเสียของแฟรงค์ธาตุน้ำก็คือ stun มันน้อยหน่อย stun ของธาตุไฟเนี่ยอยู่ที่ 3.5 นะ 3.5 วิแต่อันเนี้ยอยู่ที่3วินาทีและโอกาสติดแค่62เท่านั้นถือว่าน้อยมากๆนะครับแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีนี้ skill ติดตัวกันมากครับ skill ติดตัวครับได้รับภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์ลด def นะครับผมคือเอาง่ายคือถ้ามีตัวไหนที่สามารถทำเกราะแตกได้เนี่ยเวลาที่มาตีกับน้องเนี่ยมันจะไม่สามารถทำเกราะแตกได้เพราะว่ามันมีภูมิคุ้มกันในเรื่องของการลด def ถ้าอยากจะลด def น้องได้ต้องเอาเหม่อลอยมาแซมนะครับประมาณนั้นเป็นต้นและที่สำคัญคือหากศัตรูถูกโจมตี หากถูกศัตรูโจมตีนะครับผมก็จะมีโอกาสนะครับในการลด def ของผู้โจมตีนั้นด้วยอารมณ์ประมาณว่าถ้าศัตรูมาตีเราเราก็จะมีโอกาสเกราะแตกเขาเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่แทงมากๆเป็นตัวที่ชงเป็นตัวที่สามารถแบบชงให้เพื่อนได้ทำ damage ในตัวมันเองได้นั่นเองครับแล้วก็ที่สำคัญครับผมมีโอกาส 10% ในการลด def ระดับ1นาน14 วินาทีก็ 10% ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าใช้งานได้อันนี้เป็น skill ติดตัวแล้วเพื่อนๆนะ skill ติดตัวแค่นั้นเองนะครับผมโอ้ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ Hellhound นะครับผมหรือพูดง่ายๆหมาในธาตุน้ำเนาะตัวนี้มีความน่าสนใจในเรื่องของการ build damage แล้วก็การ burst damage นั่นเองครับ skill ที่2ครับมันจะเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะครับผมจะเป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมเป้าเดี่ยวนะเพื่อนๆนะแล้วก็ skill เนี้ยมันจะแรงตามค่า speed ของมันด้วยนะครับผมยิ่งตัวของ ATK speed เยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งตีแรงเท่านั้นนะครับผมตัวนี้ยิ่งเร็วยิ่งแรงถ้าพูดกันง่ายๆเนาะเป็น damage เป้าเดี่ยวที่เร็วแรง แล้วก็ตีทีขี้แทบพังได้เลยครับแรงมากๆ ต่อมาครับผมก็คือ skill ที่3นะครับผม skill ที่3ครับจะเป็นการโจมตีศัตรูเป้าหมายอย่างรุนแรงนะครับผมแล้วก็จะเป็นการเพิ่ม ATK Speed ให้กับพวกรอบๆด้วยนะครับเป็นตัวชงนะครับเพื่อนๆตีกัดปั๊บนะครับผมเพิ่มตัวของ ATK เปอร์เซ็นต์เป็นเขาเรียกว่า Attack Bar ผมชอบตีคำว่า Attack Bar มากหรือพูดง่ายๆคือ ATK Speed นะครับผมระดับ 1 นาน 20 วิตัวนี้คือเป็นตัวชงให้เพื่อนทำ damage ได้ชงได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เป็นต้นมีความน่าสนใจนะครับธาตุน้ำก็หลักๆมี 1 ตัวนะครับผม Fairy กริมนะครับ2ตัวนะครับ3ตัวก็คือแฟรงเกนสไตน์ครับผมแล้วก็ตัวที่ 4 ก็จะเป็นตัวของเฮลฮาวนะครับผม ตัวที่ 5 ก็เป็นการูด้าน้ำครับผมแล้วก็ตัวที่น่าจะมีแค่นี้นะครับผมเท่าที่ผมไปศึกษามาก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมทีนี้มาพูดถึงธาตุลมกันบ้างเพื่อนๆธาตุลมเนี่ยจริงๆก็มีหลายตัวที่น่าสนใจนะครับผมยอมรับอยู่ แต่ว่าธาตุลมเองก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันเล่นยากอะธาตุลมในความรู้สึกของวันนะฮะอ่ะธาตุลมนะครับผมตระกูล Fairy เก่งอยู่แล้วเพื่อนๆเก่งอยู่แล้วนะครับผมอ่ะ skill ที่ 2 ของ Fairy นะครับเพื่อนๆ skill ที่2เนี่ยจะเป็นการโจมตีเป้าหมายนะครับแล้วก็จะเป็นการลด def นะครับผมอ่ะ skill เนี้ยดูผิวๆอาจจะแบบเฮ้ยเฉยๆเว้ยเพื่อนๆแต่ว่า damage ที่ทำได้มันไม่เบาเลยทุกคน 817 ของ ATK คือตีทีขี้แทบพังนะครับแรงมากนะครับแล้วก็จะเป็นการลด def ด้วย ตัวนี้มันจะเหมาะกับการเล่นล่อเป้าเดี่ยว แล้วก็จะเป็นการเหมาะกับการทำ damage monster ธาตุน้ำตัวนี้แรงนะครับ skill แรงมาก แล้วก็สามารถใช้ skill spam ได้รัวๆเลยครับผมเพราะ cooldown แค่ 18 วินาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ใช้ mana เพียงแค่ 3 หน่วยเท่านั้นเองนะครับผมทีเนี้ยตัวของ skill ที่ 3 ครับ skill ที่3อ่ะจะเป็นการ heal ให้กับพรรคพวกเป้าหมายนะครับแล้วก็จะเป็นการปลดในเรื่องของเอฟเฟกต์น้ำแข็งกัดนะครับน้ำแข็งกัดก็คือแบบพวกอีฟีดน้ำพวกกิมน้ำอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมถ้าหากปลดสำเร็จนะครับผมเวลา cooldown ของ skill เนี้ยจะลดลงนะครับผมแล้วก็ตัวของ summoner เนี่ยจะได้รับ mana 2หน่วยเช่นเดียวกันนะครับผมคือต้องบอกก่อนว่าไอตัวของ Fairy ไอแก๊ง Fairy เองธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมเนี่ยมันจะเป็นธีมคล้ายๆกันเพื่อนๆแต่ว่าการลบ buff ในเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับประมาณนี้เป็นต้น ตัวนี้ข้อดีของมันคือเป็นการเพิ่ม mana ให้ summoner เนี่ย2หน่วยเลยนะครับเป็นตัว damage ได้เป็นตัว heal ได้นะครับ cooldown เร็วด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นตัวที่สามารถที่จะบิวไม่ว่าจะเป็นการชงให้เพื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเกราะแตกการถอน buff นู่นนี่ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะครับมีความน่าสนใจ แต่ว่าถามว่าให้ปั้นตอนนี้ไหมก็คงไม่นะครับผมต้องบอกก่อนว่ามีความน่าสนใจนะครับเพื่อนๆอ่ะต่อมาครับผมอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับค้อนลมนะครับผมค้อนลมนี่คือแบบ the best of God ในการตี damage นะครับผม skill ที่ 2 ของค้อนลมเพื่อนๆ skill ที่2เนี่ยจะเป็นการตีหมู่นะครับผมเน้นนะครับเป็นการตีหมู่นะครับแล้วก็มีโอกาสในการเกราะแตกศัตรูด้วยนะครับผมเป็นเกราะแตกระดับหนึ่งนะแต่ว่าเกราะแตกโคตรนานเพื่อนๆ20 วินาทีครับเพื่อนๆเกราะแตกระดับ 1 20 วินาที แต่ cooldown ของมันเนี่ยเพียงแค่10 18 วินาทีเท่านั้นนะฮะเอาง่ายๆครับเกราะแตก around the world เพื่อนๆตีเกราะแตกตีเกราะแตกโอ้มันมากๆนะครับผมส่วน skill ที่ 3 ครับผม skill ที่3เนี่ยจะเป็นการทำ damage แรงตาม def เพื่อนๆแล้วก็มีโอกาสนะครับในการทะลุ def เนี่ย 60%เอาง่ายคือตีปั๊บแล้วก็แบบมีโอกาสทะลุ def อารมณ์คล้ายๆกับแฟงธาตุไฟ นะครับผม อารมณ์คล้ายๆกับแฟงธาตุไฟแต่ว่ามันมีเงื่อนไขเข้ามาครอบคือ ถ้า def ของเป้าหมายเนี่ยต่ำกว่าตัวเองครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการตีทะลุ def เลยนะครับผมแต่ถ้า def เท่ากันหรือถ้า def ฝั่งตรงข้ามสูงกว่าเราเนี่ยบอกตรงๆว่าเราอาจจะตีไม่ทะลุ def นะครับผมประมาณนั้นเนาะ ง่ายๆเลยครับง่ายๆเลยครับ skill นี้คือดีมากคือตีเป็นเป้าเดี่ยวแล้วก็ตีขี้แตกเป็น monster 3ดาวที่สารพัดประโยชน์มากๆเพื่อนและที่สำคัญคือสังเกตนะครับ cooldown แค่18วิใช้ mana เพียงแค่3หน่วยเท่านั้นเองทุบรัวๆนะครับผมตีทีขี้แทบพังนะครับผมโหแบบดูดันไม่เกรงใจใครนะครับผมประมาณนั้นนะครับต่อมานะครับอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนี่ครับพูดไม่พูดถึงไม่ได้ครับน้อง ชานอนนะครับผมหรือตัวของพิกซี่ธาตุลมนะครับตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับเจ็บคอนะเก่งมากนะครับผม skill ที่2ครับเพื่อนๆ skill ที่2ของตัวพิกซี่ลมนะครับผมก็คือมันจะเป็นการลดในเรื่องของ buff ดาบนะครับผมฮะลบในเรื่องของ buff ดาบนะครับแล้วก็เป็นการลด buff def ด้วยนะครับผมหักดาบเกราะแตกนะครับผมเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับผมที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยครับไอ้หักดาบกับเกราะแตกเนี่ยอยู่ถึง20วินาทีด้วยกันนะครับถึงแม้จะเป็นระดับ1ก็เถอะนะครับแต่อยู่20วินี่คือนานมากนะครับแล้วก็ใช้ในเรื่องของ cooldown เนี่ยแค่24วิเท่านั้นเองนะครับ <coughs> เอาง่ายคือถ้ามีการูด้าในทีมเนี่ย skill 2เนี่ยถ้าจะกดได้ตลอดเลยนะแล้วก็ใช้ mana เพียง4หน่วยเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่นะครับผม <coughs> ต่อมาครับ skill ที่3ครับ skill ที่3นะครับเป็นการเพิ่ม ATK ระดับ 2 นาน 20 วินะครับแล้วก็เพิ่ม ATK กับ buff def เนี่ยระดับ2เนี่ยนาน 20 วินะครับแล้วก็จะเป็นการลดในเรื่องของเกราะศัตรูลง1 turn นะครับผมและไม่ใช่1 turn สิเขาเรียกว่าระดับ1เนาะเกราะศัตรูลงระดับ1นะครับผมแล้วก็จะเป็นการลด ATK ระดับ1ด้วยหักดาบเกราะแตกนะครับ buff ดาบ buff เกราะนะครับตัวนี้เก่งมาก support นี่คือแบบเรียกพี่เลยตัวนี้คือ the best of God นะครับผมคือเก่งมากๆเป็น monster 3ดาวที่ผมเชียร์นะครับผมอ่ะต่อมานะครับไม่พูดถึงไม่ได้ครับตัวนี้คือลูกรัก WAN KUNG นะครับก็คือน้องเยติลมนะครับเยติลมเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับเพื่อนๆคือ skill ที่ 2 ของน้องครับเพื่อนๆเป็นการตีนะครับเป้าเดี่ยวนะครับแล้วก็จะเป็นการห้าม heal ใส่ศัตรูด้วยนะครับโอกาสห้าม heal นี่ถือว่าเยอะมากๆนะครับถ้าจะติดแบบ 100% เลยมั้งเท่าที่ผมใช้มันตี 2 ครั้งนะครับผมแล้วก็ห้าม heal เนี่ยนานถึง 17 วินาทีด้วยกันนะครับผมถือว่าดีมากๆนะครับตัวนี้ทำ damage ตัด def ด้วยนะเพื่อนๆนะแล้วก็ skill ที่ 3 ครับ skill ที่ 3 เป็น skill heal ครับเพื่อนๆ skill ที่3เนี่ยเป็นการ heal นะครับผม 16.2% นะครับผมซึ่งไอการ heal ตรงเนี้ยมันจะคำนวณจากการที่แบบเพื่อนยิ่งเพื่อนอยู่เยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่ง heal แรงเท่านั้นนะครับผมก็ heal ทีก็เกือบเต็มหลอดเหมือนกันนะครับในกรณีที่เพื่อนอยู่เยอะๆนะแต่ว่าถ้าเพื่อนน้อยเนี่ยก็จะ heal เบานั่นเองนะครับผมประมาณนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับผมก็สามธาตุหลักประมาณนี้แล้วกันส่วนแสงมืดเนี่ยแสงมืดจริงๆผมไม่ช่ำมากนะเพื่อนๆแสงมืดเนี่ยบอกก่อนว่าผมไม่ช่ำนะครับผมอ่ะก็เท่าที่อันนี้คือเป็นข้อมูลที่หามาได้นะครับก็ถ้าแสงเนี่ยจะมีตัวของ กิมแสงเนี่ยเก่งมากคือปัจจุบันผมใช้แล้วก็ skill เต็มนะกิมแสงเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ skill ที่2เนี่ยมันเป็น skill หมู่ skill 2 3เป็น skill หมู่และ skill ที่1ของน้องเนี่ยก็คือว่าเป็น skill ที่ดีด้วยถ้าในกรณีที่เป้าหมายเนี่ยติดสถานะ stun อยู่เพื่อนๆถ้าเป้าหมายติดสถานะ stun หรือมึนงงอยู่เนี่ยจะเป็นการเพิ่มตัวของ Attack Speed ให้ตัวเอง Attack Speed เนี่ยมันทำให้ตัวของมันเองอะสแปมตีเร็วเรื่อยๆตีเร็วตีเร็วตีเร็วอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผม skill ที่2ครับเพื่อนๆ skill ที่2เป็นการตีหมู่นะครับแต่ว่าขอบเขตมันไม่ได้กว้างมากสักเท่าไหร่ครับเป็นการตีแล้วก็ถ้าเป้าหมายติดสถานะ stun หรือมึนงงอยู่เนี่ยจะเป็นการลด def นะครับผมไอ้ลด def เนี่ยระดับ2นะเพื่อนๆอย่ามองว่าน้อยนะครับระดับ2นานทั้งหมด16 วินาทีด้วยกันนะครับผมถือว่าเยอะมากๆ cooldown เนี่ย cooldown แค่14 วินาทีแล้วก็ใช้ mana เพียงแค่2หน่วยเท่านั้นนะครับผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย skill ที่3ครับผมก็คือจะเป็นการโจมตีศัตรูรอบๆนะครับแล้วก็มีโอกาสทำให้สถานะทำให้ติดสถานะ stun นะครับผมซึ่ง skill เนี้ย stun แบบ stun ไม่พอแม่งแรงด้วยนะตีโคตรแรงเพื่อนๆตีตัวนี้ผม build เป็น cri 100แล้วก็ทำแม่นยำเอฟเฟกต์เนี่ยคือตีทีเนี่ยคือแบบบ้านช่องพังเลยนะแรงมากนะครับแรงจริงๆนะครับผมเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ อีกตัวหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือตัวของน้องการูด้าแสงการูด้าแสงเนี่ยเป็น monster ที่เก่งมากๆอารมณ์คล้ายๆกับการูด้าน้ำครับ skill ที่2เนี่ยจะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับ re skill ให้กับพรรคพวกรอบๆนะครับผม re skill ให้กับพรรคพวกรอบๆนะครับแล้วก็ไม่เชิงว่า re skill สิเป็นการลด cooldown แล้วกันเนาะเป็นการลด cooldown ให้กับพรรคพวกรอบๆ skill เนี้ยไม่มีผลกับตัวมันเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ skill ที่3ครับ skill ที่3คือ 1 จะเป็นการชุบชีวิตให้เพื่อนนะครับผม1ตัวนะครับผม1ตัวนะครับเพื่อนๆนะถ้าสมมติว่าเพื่อนเราตายไปปั๊บเนี่ยมันจะเป็นการชุบชีวิตให้นะครับผมแล้วก็ชุบชีวิตมาเนี่ยเลือดจะอยู่ที่ 13% ซึ่งน้อยมากนะครับผมน้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นการ heal ไอการ heal ตรงนี้มัน heal ไม่ได้แรงมากเพื่อนๆมัน heal แค่ 37.8% ของเลือดของเป้าหมายเท่านั้นคือง่ายคือใครเลือดเยอะก็จะยิ่งแค่มัน fix heal อ่ะแค่ 37.3 แค่ 37.8% เท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะเยอะไปมากกว่านี้แล้วนะครับประมาณนี้เป็นต้นเนาะก็เป็นตัวหนึ่งที่เก่งนะครับฟื้นคืนชีพเพื่อนได้ heal ได้ด้วยนะครับถือว่าใช้ได้เลยครับแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับผมไอ้ skill เนี้ย cooldown เร็วด้วยนะครับผม cooldown เพียงแค่24วินะครับแล้วก็ใช้ mana แค่4หน่วยเท่านั้นนะครับแป๊บเดียวได้แป๊บเดียวจริงๆแป๊บเดียวจริง heal แป๊บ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 เดียว heal แป๊บเดียว heal อย่างเงี้ยโคตรเก่งเลยนะครับผมอ่ะก็สำหรับธาตุแสงน่าจะประมาณนี้นะธาตุแสงเนี่ยจริงๆก็บอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้ช่ำมากนะครับผมอ่ะส่วนธาตุมืดนะครับผมต่อมานะครับผมก็คือตัวของน้องกริมธาตุมืดนะครับผมกริมธาตุมืดเนี่ยตรง skill ที่2ครับเพื่อนๆตรง skill ที่2เนี่ยมันจะเป็นการร่ายในเรื่องของ buff พิษเพื่อนๆเป็นการร่ายในเรื่องของ buff พิษเนี่ยเป็นแบบ damage หมู่นะครับเป็นพูดง่ายคือตีหมู่นั่นเองครับร่ายเอฟเฟกต์พิษเนี่ยนาน30วินะครับผมโหโคตรนาน เป็นพิษระดับหนึ่งเนี่ยแล้วแบบนานถึง30วินี่คือ ใช้ได้นะเพื่อนๆสามารถกด skill เนี่ยสแปมได้รัวๆเลยครับ skill ที่2เนี่ย cooldown แค่24วิเองเท่านั้นนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าแจกพิษรัวๆซึ่งไอพิษเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นการลดเลือดของศัตรูเนี่ยถ้าสมมติเป็นเป้าเขาเรียกไงนะเป็นอันเดียวนะครับผมก็แค่ 0.7 ถ้า2อันก็ 1.3 นะครับถ้าสมมติ10อันน่ะ 3.7% ของ HP สูงสุดของเป้าหมาย เป้าหมายจะโดนลดเลือดไปแบบไม่รู้ตัวครับผมประมาณนั้นเลยนะครับบอกได้คำเดียวว่าโคตรขี้โกงนะครับผมตัวนี้โกงมากๆนะครับส่วน skill ที่3ครับผมเพื่อนๆ skill ที่3เนี่ยจะเป็นการตีเป้าแบบเป็นการตีหมู่ตีทั้งหมด5ครั้งแต่การตี5ครั้งเนี่ยจะเป็นการตีแบบสุ่มนะครับผมถ้าในกรณีที่เป้าหมายเนี่ยมีเอฟเฟกต์พิษอยู่นะครับมันจะทำให้ศัตรูติดสถานะ stun ครับเพื่อนๆโคตรดีนะครับผม ถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้เลยนะครับผมแบบตีปั๊บ stun ตีปั๊บ stun โอ้ดีดีจัดดีจัดนะครับผมเป็นตัวที่เก่งนะครับเก่ง stun นานด้วยนะครับผม stun 3.5 วินาทีนะถือว่าไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่เลยนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมก็คือตัวของ Serpent หรือพูดง่ายเขาเรียกว่าอะไรนะพญางูธาตุมืดกันนะครับพญางูธาตุมืดเนี่ยเก่งนะครับเก่งมากด้วยนะครับผมต้อง skill ที่2ครับเพื่อนๆ skill ที่2เนี่ยจะเป็นการตีแรงตาม HP สูงสุดของ ตนเองนะครับผมใส่เป้าหมาย3ครั้งนะครับเป็นการตี3ครั้งนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่ทำให้ศัตรูติดสถานะ buff พิษนะครับสถานะ buff พิษเนี่ยนานมากนะครับผม30วินาทีนะครับมีโอกาส 75% โคตรนานนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นการตี น่าจะเป็นการตีแค่อันนี้ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นการตีเป้าเดี่ยวหรือเป็นการตีหมู่เพื่อนๆอ่ะน่าจะเป็นเป็นการตีหมู่ครับเป็นการตีในขอบเขต3ครั้งนะครับผมอ่ะแล้วก็ skill ที่3ครับเพื่อนๆ skill ที่3ครับผมก็จะเป็นการตีแรงตามเลือดของตัวเองนะครับผมอ่ะใส่ศัตรูรอบๆนะครับผมหากเป้าหมายมีเอฟเฟกต์พิษอยู่นะครับผมในระดับที่กำหนดนะครับผมระดับที่กำหนดคือระดับ3ขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีโอกาสที่ทำให้ศัตรูติดสถานะหวาดกลัวนะครับสถานะหวาดกลัวคืออะไรอ่ะฮะสถานะหวาดกลัวคือหวาดกลัวจนไม่สนใจการเคลื่อนไหวคือเป็นการเหมือนคล้ายๆกับบังคับไม่ได้เพื่อนๆตีไปปั๊บเนี่ยแล้วศัตรูแบบเดินหนีเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นคล้ายๆกับ buff fear หรือเป็น buff แบบของเกมแบบ.A ผมในความรู้สึกคือมันไม่สามารถบังคับตัวเองได้นะครับประมาณนั้นเป็นต้นเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับผมน่าสนใจมากๆเลยนะครับก็แต่ว่ามันมีเงื่อนไขนะ buff พิษเนี่ยต้องเป็นระดับ3ขึ้นไปนะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้นะครับผม ต่อมาครับไม่พูดถึงไม่ได้ครับ Super The Beard of God นะครับผมน้องฮาร์ปี้มืดนะครับฮาร์ปี้มืดนะครับเป็นตัวที่เก่งมากทำ damage ได้ดี skill ดีนะครับผม skill ที่2ของฮาร์ปี้มืดครับเป็นการตีเป้าหมาย2ครั้งนะครับผมหากเป้าหมายตีฮิตสุดท้ายแล้วติด cri หากเราตีเป้าหมายแล้วแบบติด critical เนี่ยจะทำให้ศัตรูติดสถานะ stun ด้วย1 turn นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับ stun เนี่ยนานถึง 3.5 วินาทีโคตรแรงโคตรนานนะครับผมคือตัวนี้บิวเป็นทางคีร้อยครับผมเพื่อนๆผมใส่เป็นคีร้อยนะแล้วก็มีแม่นยำเอฟเฟกต์ติดบ้างประมาณ 50-85% กำลังสวยนะครับผมแล้วก็ skill ที่3ครับ skill ที่3ครับเป็นการตีเป้าเดี่ยวครับเพื่อนๆแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะเกราะแตกแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ buff ลูกไฟไอ้ buff ลูกไฟเนี่ยมันทำ damage แรงขึ้นด้วยนะครับผมประมาณนั้นเป็นต้นนะครับตี2ครั้งตึกๆนะครับผมเกราะแตกแล้วก็เป็นการ buff ลูกไฟนั่นเองนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ใช้งานได้เลยนะครับผมประมาณนี้เป็นต้นเนาะสำหรับตัวของฮาร์ปี้มืดนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมก็คือตัวของน้องฮิลฮาวนะครับผมหรือตัวของหมาในธาตุมืดนั่นเองครับหมาในธาตุมืดเนี่ยความโกงอ่ะมันน่าจะอยู่ที่ passive นะครับเพื่อนๆหรือ skill ติดตัวเขาบอกว่าเมื่อตัวของ เพิ่ม ATK Speed ให้ตัวเองนะครับผมและเพิ่ม ATK Speed ขึ้นอีกตามสัดส่วน HP ที่เสียไป อารมณ์ประมาณว่ายิ่งเลือดน้อยก็ยิ่งจะได้รับในเรื่องของ ATK Speed เนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นตัวที่ทำง่ายๆพูดง่ายๆคือมันตีเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมเป็นตัวที่แบบเป็นตัวที่เป็นการ burst damage มากกว่านะครับในความรู้สึกของวันเนาะอ่ะ skill ที่2ครับเพื่อนๆ skill ที่2ครับเป็นการโจมตีศัตรูเป้าหมายนะครับผมทำ damage ตามสัดส่วน Attack Speed ของตนเอง ยิ่ง Attack Speed ของตัวเองเยอะก็ยิ่งแรงนั่นเองครับ และ skill ที่2เนี่ยมีการเพิ่มตัวของ Attack Speed ให้ตัวเองด้วย ตัวนี้คือแบบได้เลยว่าตีเป้าเดียวนี่คือขี้แทบพัง ถ้ามีเกราะแตกอยู่นะ ส่วน skill ที่3ครับผม skill ที่3ครับเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็จะเป็นการฟื้นฟู HP จาก damage ที่ทำได้นั่นเองครับเอาง่ายๆ คือประมาณว่ายิ่งทำ damage ได้เยอะก็ยิ่งฮิวแรงนั่นเองนะครับผมถือว่าใช้งานได้เลยนะครับใช้งานได้เลยนะครับผมตัวนี้เก่งมากๆนะครับผมก็หลักๆ น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ monster 3ดาวธาตุมืดนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ช่ำมากนะเพื่อนๆนะคือผมไม่ค่อยเห็นคนรีวิวอะแต่ว่าถ้าเป็น3ธาตุหลักก็จะมีบ้างของต่างประเทศที่มีรีวิวนะครับส่วนแสงมืดเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะนะครับผมอันนี้ต้องขออภัยด้วยถ้าหาข้อมูลที่ตกหล่นและผิดพลาดอันนี้ต้องกราบขออภัยด้วยจริงๆนะครับเพื่อนๆโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผม see you next time นะจ๊ะ